สวัสดีครับไฟคลาสสิกครับรายการที่นำเอาสืกมวยโลกแห่งความทรงจำในอดีตก,กลับมารับลึกความมันและความคลาสสิกกันอีกครั้งทุกวันพุธทางเพจกีฬา d เดลิเนียสครับสัปดาห์น,นี้ครับย้อนกลับไปเมื่อ33ปีที่แล้วครับ18กรกฎาคมปี1987ครับสืกมวยประกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เวทเวทของ สมาคมมวยโลกนะครับ WBA นั่นเองนะครับชกกันที่สปอร์ตพาวิเลียนนะครับ <W BA S 1> ในลาสเวกัสรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกาครับกำหนด15ยกครับระหว่างแชมป์โลกครับไมค์แมคคาลัมนะครับนักชก ชาวจามคก้ากับพูรชิงครับโดนลัเดนลเคอรรีร่บรรกาศในวันนั้นก็เหมือนเดิมครับโคศกเสียงทองกับไมเคลิลบัฟเฟอร์ครับวันนั้นนี้ยังนุ่มอยู่เลยนี่คือพูรชิงในวันนั้นครับเจ้าของฉายา ที่บ้านเรานั้นเรียกกันว่าิงูเห่าครับดูว่าฉายาที่ฝรั่งเขาเรียกกันก็คือโลนสตาร์ครอปบ้านะครับ <"And S 2> ก็คือโดนาเกอรี่ครับส่วนคนนี้ครับแชมป์โลกเในสักครู่นี้นะครับก็คือไมค์แมคลัมนี่เจ้าของฉายาเด bon อะบอดี้เดอะบอดี้สแนชเชอร์ครับหรือว่าจอมตัดลำตัวนั่นเอง นี่บูดาชิงครับแนะนำบูดาชิงกันก่อนครับนี่คือราชาของรุ่นเวลตเวทครับในยุคนั้นครับแล้วก็เกจีมวยโลกหลายฝ่ายยกย่องวันนี้คือนักชกที่ดีที่สุดปอนตบอนใกล้เคียงกับมาวินแฮกเลอร์เลยครับในยุคสมัยเดียวกันนะครับว่าคันว่าใหม่ตีคู่กันมาเลยครับในยุคนั้นนี่แต่ก่าโด่งดังขึ้นมาครับนี่ครับโลนสตาร์คอบราครับโดนัลเครี่ เป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นเวลเทเวตสามสถาบันนะครับแล้วก็ตัดสินใจข้ามรุ่นขึ้นมาครับส่วนเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกวันนั้นครับเป็นนักชกที่เกิดในจาเมกาครับแต่ว่าในวันนั้นนี่ก็มาอาศัยอยู่ในบรุกลินนิวยอร์กครับึนวันนั้นนี่ก็แหมครองแชมป์โลกมา ตั้งแต่ปีพันก็ร้อยแปดสิบสี่นะครับรวมสามปีเข้าไปแล้วครับ t h บอดีสแน a เชอร์ครับไม,มค์แมคคารลัมวม่ากันว,ว่านี่เป็นไฟที่ใหม่คือไม,มค์แมคคารลัมนี่ก็เป็นแชมป์โลกนะครับแต่ว่า ก็ยังชื่อยังไม่ติดนะครับว่ากันอย่างนั้นในยุคนั้นในชื่อของโดนาลครีนี่ไหมหอมหวนกว่ากันเยอะครับแล้วก็ข้ามรุนขึ้นมาเจอครับยกที่หนึ่งครับดูกันเลยครับโดนาครีนี่กางเกงสีดำครับขวาก็าไปแล้วหมัดหนึ่งสไตล์การชกนี่ก็รวดเร็วหมัดคมครับวา่า ถูกตลาดเลยครับของนาทีนั้นนะครับสถิติของโดนลัลเควรี่นี่ชนะ27แพ้1น,น,นะครับน็อป19แพ้ครั้งเดียวก็คือการแพ้ให้กับลอยฮันนิแกนจากอังกฤษครับเรียกว่าพิกล็อกปนปี้ครับในปี ว่าปี1986นะครับ1ปีก่อนหน้านี้เสียตำแหน่งชมป์โลกรุ่นเวต์เวทไปครับเพราะว่ากันว่าตอนนั้นนี่จริงๆแล้วเคอรี่นี่พิจารณาที่จะข้ามรุ่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิงนี่เรียกว่ามองไปไกลถึงเวตาเวทหวังที่จะเปิดศึกกับมาวินแฮกเลอร์เลยครับแต่ว่าในช่วงที่แผนการยังไม่เสด็จน้ำนี่ก็ลดกลับไปต่อยในรุ่นวเวตเวมาจริงๆแล้วเขาวางแผนที่จะไต่จาก เวทเวทขึ้นไปเป็นซูเปอร์เวทเวทนะครับก็คือรุ่นนี้ละครับจริงๆนี่วางโปรแกรมจะต่อยกับไม้แม่คาล่มไว้ตั้งแต่มิถุนายนปี1986หนะครับหรือว่า1ปีก่อนหน้าไฟน์นี้แต่ว่าเรียกว่าชะลอแผนเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ลดกลับลงไปต่อยในรุ่นเวทเวทถ้าว่ากันว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุเลยครับที่ทําให้โดนาคอรีนั้นแพ้มวยที่นาทีนั้นเรียกว่าโนเนมสุดๆนะครับอย่างลอยฮันนิกเกนแบบคลิกล็อกเลย โดนหัวโขกด้วยครับแตกแล้วก็โอ้โหหมดแรงเขาต้มครับยอมแพ้ไปแล้วสุดท้ายก็ต้องข้ามขึ้นมารุ่นร้อยห้าสิบสี่ปอนด์จริงๆครับแล้วก็เนี่ยครับโดนเตือนครับุณสินวันนั้นเป็นด้วยชั้สติลนะครับเตือนแมคคลัมครับว่าต่ำไปหน่อยครับมาเมื่อสักครู่ฉายาเดอะบอดี้สแนชเชอร์นี่เขาบ่งบอกอยู่แล้วครับว่าอาวุธหลักของแมคคลัมคืออะไรครับพุกซ้ายไปสองมัด นั้นนี่แมคคาร์ลามีอยู่ภายใต้การดูแลของเทรนเนอร์จอมยูว่ครับดูดูว่าสถิติของแมคคาร์ลามวัานนั้นนี่สวยสดงดงามนะครับชนะรวด31ครั้งนะครับน็อก28เลยทีเดียวครับอยู่พลังกับปัน้นนี่มหาวายร้ายครับสำหรับรุ่นซูปเปอร์เวลเทเวทนะครับของแชมป์โลกมาตั้งแต่พิมานก็ร้อยแปดสิบสี่ครับ นี่เป็นการประกันตำแหน่งแชมป์โลกไฟที่6แล้วนะครับาไฟก่อนหน้าน,านี้นี่ก็น็อกมารวดเลยยืนแย็บลายยกที่1แล้วนะครับเธอรด้เข้าออกครบอพแพรบพร็แพรบเลยครบยับว่าสเต,ต็ปขาสเต็ปเท้าเร็วครับสปีดมัดเร็วยิงขวาคอมยกที่หนึ่ง ยกที่สองครับดูกันต่อแมคคาร์ลัมนี่จะว่าไปจริงๆแล้วนี่ก็ผ่านมวยดีมาเยอะนะครับก่อนหน้าไฟน์นี่นี่ก็เจอมันแล้วครับทั้ง อย่างยูเลียนแจ็กสันนะครับยอดมวยกำปั้นหนักชาวเกาะเวอร์จินไอแลนด์นี่ก็ต่อยมาแล้วครับแล้วแมคคลัมนี่โโอ้หชนะอย่างเด็ดขาดนะครับแยกลุ่ที่สองเท่านั้นเองแต<ล>่ไฟก่อนหน้านี้นี่ก็เจอกับอดีตอีกหนึ่งยอดมวยในรุ่นเวทเทอร์เวทอย่างมินตันแมคครีนี่นครับก็ข้ามรุ่นขึ้นมาแมคคลัมก็ชนะสบายครับส่วนโดนน่าคารีนี่โอ,อ้โหแต่ว่า ในรุ่นเวทเทเวทนี่กวาดมาหมดแล้วครับทั้งมาลอนสตาร์ลิงนะครับรวมถึงนิวตันแมคโครรีเองนะครับก็เคยปราบหมัดมาแล้วแล้วเครี่ก็น็อกแค่ยก2นะครับเรียกว่าน่าจะเป็นจุดสูงสุดในอาชีพของเครี่นะตอนนั้นก็ว่าได้ครับเพราะว่าเป็นการเรียกว่ารวบแชมป์ของเวทเวทสามสถาบันมาไว้ที่เขาเองเนี่ยแหละครับชนะในสุดมวยเดินพันแชมป์กับนิวตันแมคโครรีอย่างสวยงามด้วยนะครับ ว่าไม่ไปเสียท่านะครับแพ้ลอยฮันนิแกนซะได้เอาเสียของไปพอสมควรนะครับแล้วก็ข้ามรุ่นขึ้นมาชกในาพิกัดซุปเปอร์เวทเวทสองไฟล์ไฟล์กับลอยฮันนิแกนนี่ก็โดนหัวโขกนะครับแล้วก็2ไฟล์ที่ต่อยในรุ่นร้อยห้าสิบปอนด์ก่อนนะไฟล์นี้นี่ก็โดนคู่ต่อสู้เอาหัวโขกชนะฟาวน์ทั้งสองไฟล์เลยครับเพอร์ดี้ มันโดนคู่แข่งหัวโขกมาสามไฟติดเลยครไฟนี้ต้องดูครับไมค์คารัมนี่เป็นประเภทจอมตัดลำตัวต้องก้มแล้วไม่ต่อยซะด้วยยังไม่ได้หมัดจัดๆกันเท่าไรนะครับแยบซ้ายยิงขวาครับก่อนโชคนี่โดนาเฮูรี แม้จะข้ามรุ่นขึ้นมาครับแล้วก็แมคคารามนี่เป็นประเภท154ธรรมชาติและพลังกระปั้นไม่ธรรมดานีแต่ว่าเคอรี่นี่ครับยังเกจิมวยโลกยังมองว่าเหนือกว่าครับได้รับการวันตัวเป็นต่ออยู่2-1ครับอ้าวเลยครับเริ่มจะแลกกันแล้วครับแมคคารามเริ่มจะเบียดครับอ้าวมาคัดอ้าวสวยครับมอนสเตอร์เคอรี่โดนเข้าไปเป็นยังไงครับต้องรอกแขนก่อนครับ ตัดซ้ายลำตัวแมคคาลัมโต,ลต,ลตเลยครับเรียกว่าดวนวงไหนแมคคาลัมไม่กลัวอยู่เลยครับโดนขวาเคอรีไปตรงเต็มโกนเตยเลยครับเมื่อสักครู่โอ้โหเกือบหล่นนะครับหมัดเมื่อสักครู่นี่มหมัดไปมขมับเลยครับปลายยกแต่ว่าไม่มีอาการเท่าไหร่ครับแมคคาลัมโอ้โ,โหตั้งแต่เริ่มชกมวยอาชีพมาจนถึงวันนั้นนี่แมคคาลัมไม่เคยโดนนับเลยนะครับ เรียกว่าเป็นมวยที่หมายท่าตระหดน้ำบดน้ำทนนี่เป็นเลิศครับแต่ขวามันวิซกูเกือบล่นนะครับหมดยกเอาละครับดูดูว่าขึ้นมาหน้าเครียดทีเดียวยกที่สามครับว่ากันต่อ สายตกเมื่อไรนี่ขวาเคอรี่เนี่ยลั่นทันทีครับดังนั้นต้องระวังโดนอีกแล้วครับอ้าวครับผุ้ซ้ายอีกหมาดหนึ่งเคอรี่ทำได้ดีครับแต่ว่าแมคคาร์ลัมนี่เป็นประเภทมาตีดปลายอยู่แล้วครับเรียกว่าปลายปลายแรงครับตนตนนี้มักจะโดนคู่แข่งคู่ต่อสู้ด้ออกตัวไปก่อนเสมอครับหลายๆไฟ คุกซ้ายเอาโดนซ้ายไม่ข้มามโตอ้าวเลยครับแหลกคุกซ้ายกันดูตาซ้ายของเคอร์รี่นี่เริ่มจะบวมๆมาแล้วนะครับกระบอกตายกที่3ามกำลนงสิยกนะครับมวยคู่นี้1-2คล่อมบวกกันเคอร์รี่นี่แหมมาไม่กลัวเลยครับปักหลักบวกด้วยเลยครับจริงๆแล้วก่อนหน้าไฟน,นี้นี่เขาก็มีปัญหาเรื่องของ ทั้งกฎหมายอยู่ด้วยนะครับโดนาคเลอรี่นี่เขายื่นฟ้องนะครับฟ้องชูเกเลย์เลนาดนะครับแหมสุดยอดราชามวยโลกซึ่งนั่งเป็นผู้บรรยายข้างเวทีในไฟน์นี้ด้วยนะครับฟ้อง,องเลนาดกับทนายความส่วนตัวครับ<อ>ว่ามฝ่ามันมาสกุลสวยครับฟ้องว่าเลนาดกับทนายนี่ปิดกั้นโอกาสในการเปิดศึกซูเปอร์ไฟกับมาวินแฮกเลอร์ของเขากันครับ โอรี่นี่มีแผนจะก้าวขึ้นไปมิเตเวทเลยครับแหมหวังจะทาบมาวินแฮกเลอร์สักหน่อยครับ spinning, แต่ตัวบอกว่าเขาไปปรึกษาเลนาดกับทนายครับได้รับคําแนะนํากลับมาว่าอย่าครับแนะนําว่าให้ต่อยรุ่นมิเตเวทไปก่อนครับแต่ว่าแหมหลังจากนั้นไม่น,นานครับจูกเลเลยเลนาดประกาศขึ้นชกกับมาวินแฮกเลอร์ครับ <laughs> ไม่ว่าเทอรี่อมองว่าเลนาดกันท่านะครับแล้วก็สุดท้ายเลนนาดก็ชนะแฮกเลอร์ซะด้วยนะครับ ี4,987เดือนเมษายนครับก่อนหน้าไฟนี้ไม่กี่เดือนนะครับเคอรี่ก็เลยฟ้องแล้วตอนแรกมีความพยายามที่จะแหมให้ถอดเรือนานออกจากทีมงานผู้บรรยายในไฟนี้ด้วยนะครับซึ่งเรือนานในปกตินี่ก็เป็นทีมงานของ HBO อยู่แล้วครับเป็นทีมงานประจำเลยแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับสุดท้ายเรือนานก็ยังนั่งภาคอยู่ที่กลางเวทีครับโอ้โหยิงขวาสวยครับเคอรี ต่อยทรงนี้นี่ต้องดูครับเมื่อเคอรี่นี่ท่าทรหดน้ำอดน้ำทนนี่ครับบวกกันไปเรื่อยๆนี่แหะจะจะไปได้ยืนระยะได้แค่ไหนนะครับ,บอกไม้ครลัมนี่ก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับเรื่องน้ำอดน้ำทนนี่เป็นเลิศอยู่แล้วต,ตัดลำตัวอาวุธทีเด็ดเลยครับ นาทีนั้นนี่เรียกว,ว่าถ้ามีการจัดอันดับนักตัดลำตัวสุดยอดของโลกนี่นี่ครับหนึ่งในท็อปไฟแน่นอนครับแต่ว่าชื่อนี่อาจจะผิดกันได้ครับแต่ว่าฉายานี้ไม่มีผิดเลยครับยกที่สี่ครับว่ากันต่อเอยชิงแชมป์โลกโรุนก่นซโต้อาเตเวน WBA นะครับยกท่ห้ายกครับแชมป์โลกไม,ไมค์แมคคาร์ลัมกางเกงสีเหลืองครับ กับโดนาเกอร์รี่ครับดูดาชิงเจ้าของฉายาเอ็งห่าวเกมสีดำครับจบกันที่ซิซาเพลสในลาสเวกัสนะครับเมื่อ33ปีที่แล้วโอ้โหขวายาวๆของเคอร์รี่ครับข่าวปล่าอีกแล้วโดนก็ไปทีก็เอียงทีเหมือนกันนะครับไมคาลัมนี่เอาครับสามยกที่ผ่านมานี่ลูกจะแจ้งนี่ดูเหมือนเคอร์รี่จะชัดกว่าครับแต่ว่าดูครับตาซ้ายนี่บวมปูดขึ้นมาแล้วครับ ยื่นแย็บมีคอลน์สต็อกหญิงขว่า <Donald S 1> ค่อม <or S 1> ครับแมคคาร์ลัมไฟนี่นี่แชมป์โลกของแมคคาร์ลัมนี่รับค่าตัวไป4 7 5,000เหรียญน,นะครับขนาดดิคเคอร์รี่นี่แม้ชื่อชั้นจะดีกว่าครับแต่ว่ามาในฐานะผู้ดาชิงครับรับน้อยกว่านิดหน่อยครับรับไป425,000เหรียญก็น้อยกว่าที่แมคคาร์ลัมได้ไป50,000เหรียญ5000 50, 0ดอลลาร์ สีรษะชนศีรษะเลยครับเคอร์รี่โดนไม่เริ่มจะโดนตัดลำตัวเยอะขึ้นนะครับแมคาลามันนี่ก็ล้วงไปเรื่อยครับทนได้ทนเอาหนึ่งสองครับเข้าหน้าแม่ขลัมเฉยครับต่อไปหมัดเนิ่มชาร์ตสตีลแยกแล้วนะครับเมื่อสักครู่นีนแม่ขลัมนึ ตามน้ำไปมันนึงตนเตือนไปครับขยับเข้ามาครับแมคคารัมยิงขวาไม่ถึงแต่ว่านี่เริ่มจะเบียดแล้วนะครับอับปคัดโอ้โหแต่ละตัวแต่ละหมัดแน่นๆเลยครับจริงๆแล้วก่อนชกนี่แมคคารัมเองก็ ช่วงชีวิตในช่วงนั้นก็เจอเรื่องใหญ่มาเหมือนกันนะครับภรรยาที่อยิงกันมาสิบว่าปีครับเพิ่งจะเสียชีวิตไปกระทันหันนะครับอีฟอนยิงขวาสวยครับในคร์ลามัดเมาสักครู่ยิงขวาอีกหมัดนึงอ้าวเคอรี่ปลายยกที่สี่นะครับแหลกแยบกันตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวมีลูกอยู่ด้วยครับในคร์ลาม ชาวสีแยกออกไปครับลายยกที่4แล้วนะครับยิงขวาฝ่ายมันไปหน่อยครับเคอร์รี่โตมามวยในรุ่นกลางๆนะครับด้วยว่าทั้งเรื่องความรวดเร็วแล้วก็น้ำหนักบัดนี่มาครบเลยครับดูกับตาซ้ายของเคอร์รี่ครับ บวมปูดขึ้นมาทีเดียวครับที่เปลือกตายกที่5ครับโดกันต่อแต่ว่ากระซิบกันไว้สักนิดนะครับรว่าไม่มวยคู่นี้กำหนด15ยกครับแต่ว่ายก6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ไม่มีครับจบที่ยกนี้นะครับจบแบบไหนเดี๋ยวรอดูกันครับเราต้อง แอบกระซิบกันอีกสักนิดนึงครับว่าแมเป็นการน็อกเอาท์สวยสดงดงามครับจนกระทั่งเรียกว่าเดอะริงนะครับแมกซินเดอะริงนี่จัดได้เป็นนอกเอาท์ยอดเยี่ยมแห่งปีพันกเลยครับเทียบขาดเด็ดขาดขนาดไหนเดี๋ยวรอดูคใครอยู่ใครไปใครนอกใครคก็เอาเลยครับเจอรี่ยิงหนึ่งสองสามกำลำังยังเบียดเข้ามาเรื่อยๆครับ อาศัยความใหญ่อาศัยความแกร่งนะครับค่อยๆเบียดเข้ามาเราฮุกซ้ายหมัดนี้ครับโอ้โหหงายพึ่งเลยครับโดนาเคอรี่โอ้โหเหยียดยาวไปเลยครับไหวไม่ไหวครับลิชัตซิลนับหกเจ็ดครับโอ้โหยังนอนเหยียดเอาลุกขึ้นมาครับแปดเก้าสิบครับเรียบร้อยครับน็อกเอาครับโอ้โหไมค์แมคคาลัมดูครับยืนไม่อยู่เลยครับโดนาเคอรี่ นี่ครับโอ้โหมวยรองครับก่อนชกเป็นรอง2-1ครับแต่ว่าฮุบซ้ายโป้งเดียวครับปิดฉากไปเลยครับนี่ครับแล้วก็นี่เป็นไฟที่ทำให้ไมค์แมคลัมแจ้งเกิดเต็มตัวนะครับในวงการมวยโลกในยุคนั้นนะครับโอ้โหดีใจกันใหญ่ครับดูดูดูว่าครับส่วนผู้แพ้ครับดูนี่น่าจะฟื้นพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าฮุบซ้ายโป้งข้าไปเต็มจะงอยคางเลยครับ โอ้แพ้เป็นครั้งที่สอครับในชีวิตครับสำหรับโดนาเคอรีครับดูภาพช้าอีกทีครับลุกซ้ายนี่เข้าก่อนนะครับคอรีแต่จังหวะถอยออกมาครับแล้วมือตกครับโอ้โหเหวงมาจากไหนไม่ทราบครับเมคลัมเต็มจะงอยคางเลยครับนอนเหยียดยาวไปเลยครับดูจากมุมบนครับ นี่ครับโอ้โหจังหวะกำลังจะถอยออกแล้ว,ลวเผออากาศตกครับเค<า>อรีน่นี่โอ้โหตาลอยไปเลยครับโดนเต็มเต็มเลยครับเหกันหลายๆมุมครับ ขวาตอกพอดีแล้วเต็มจริงๆเนาะโอ้โหศิษย์สาวบ้านคือมีนะครับหลังจากนั้นนี่เคอรี่ก็ยังกล่าวว่าเป็นแชมป์โลกได้นะครับตั้งในรุ่นรุ่นเดียวกันนี้ครับของ WBC นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในระดับสูงสุดอีกแล้วครับส่วนไมคแมคคลัมนี่ก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์โลกมิดเดิลเวทไปจนถึงไลท์เทนเวทนะครับแต่ว่าไฟน์นี้นะครับเป็นไฟที่เขาแจ้งเกิดนะครับไมค์แมคคาลัมครับเอาชนะน็อกไปในยกที่5นะครับ ด้วยเวลา1นาที14วินาทีนะครับแล้วก็เพิ่มสถิติเป็นชนะ32ครั้งนะครับก็เป็นไฟคลาสิกครับที่เรานำาเอามาให้ชมกันในวันนี้นะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มโลกแห่งความทรงจำคู่ไหนก็โปรดติดตามนะครับหรือว่าอยากดูคู่ไหนก็แนะนำมาได้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ